สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่ออสูรกายยักษ์ที่ตัวใหญ่อย่างกับก็อตซิลล่าออกมาพ่นไฟใจกลางเมืองเมโทรโพลิส มีเพียงซูเปอร์แมนคนเดียวเท่านั้นที่จะกำจัดมันได้ แต่ศัตรูที่แท้จริงของเขาไม่ใช่ไคจูอสูรยักษ์ แต่คือชายที่เต็มไปด้วยความอิจฉา ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อกำจัดซูเปอร์แมนออกไปจากโลก เรื่องราวจะดุเดือดขนาดไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อสูรกายยักษ์ที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้มันคือ baby ไคจู ไคจูยักษ์พ่นไฟได้ที่อเล็กลูเทอร์ปล่อยออกมาเพื่อกระตืบซูเปอร์แมนให้แบนเป็นกล้วยปิ้ง ความอิจฉาริษยาที่อเล็กลูเทอร์มีต่อซูเปอร์แมนนั้น ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย ความอิจฉาของเขาก็คงใหญ่พอๆกับไคจูตัวนี้นี่แหละครับ และทำไมลูเทอร์ถึงอิจฉาและเกลียดชังซูเปอร์แมนขนาดนั้น นั่นเป็นเพราะลูเทอร์มองซูเปอร์แมนเป็นโคตรโกงของจักรวาลที่ไม่เคารพศักยภาพของมนุษย์ เปรียบเสมือนศิลปินหรือนักวาดภาพที่ถูก เอ ไอ แย่งงานแย่งอาชีพ แสดงถึงภัยคุกคามต่ออาชีพ ความภาคภูมิใจและชื่อเสียงของเขาซูเปอร์แมนเป็นตัวแทนของพลังที่ไร้ขอบเขต อเล็กลูเทอร์รู้สึกว่ามนุษย์ โดยเฉพาะตัวเขาไม่ต่างอะไรกับมดตัวเล็กๆ ที่ถูกบดขยี้ได้ทุกเมื่อ เมื่อต้องอยู่ต่อหน้าซูเปอร์แมน ลูเทอร์เคยภูมิใจในสติปัญญาอันชาญฉลาดของเขามาก เขาหวังว่าตัวเองจะได้รับความเคารพความยกย่อง จากผู้คนจากสื่อและโซเชียล แสงมันควรจะส่องมาที่เขาสิ แต่อเล็กลูเทอร์กลับถูกแย่งพื้นที่จากซูเปอร์แมนชายที่ใส่ชุดรัดเป้าสีฟ้า แถมยังใส่กางเกงในไว้ข้างนอก ซูเปอร์แมนฉลาดทรงพลังและมีศีลธรรม เป็นศัตรูที่ลูเทอร์ไม่สามารถแซงหน้าได้ ถ้าซูเปอร์แมนยังมีชีวิต โลกใบนี้ก็ไม่มีใครเห็นหัวเขา อเล็กลูเทอร์ไม่ใช่แค่คนรวยหรือวายร้ายธรรมดาครับ แต่เขาคือนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะสายทำลายล้าง ผู้ไม่ยอมจำนนต่อสิ่งใดแม้แต่พระเจ้า ในเมื่อจักรวาลนี้ไม่มีอะไรกำจัดซูเปอร์แมนได้ งั้นฉันก็จะไปหามาจากจักรวาลอื่นที่ทำได้ ลูเทอร์พัฒนาเทคโนโลยีขั้นสุดยอดที่เรียกว่า portal เครื่องมือที่สามารถเปิดประตูสู่ Pocket Universe มิติที่เชื่อมต่อกับจักรวาลอื่น เพื่อเฟ้นหาอาวุธที่สามารถทำลายซูเปอร์แมนได้ อาวุธที่ซูเปอร์แมนยังไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต และเจ้าสิ่งนั้นก็คือ baby ไคจูนั่นเองครับ แม้ตอนเอามามันจะตัวเล็กเท่าหมูเด้ง แต่ผ่านไปแค่คืนเดียวเท่านั้น มันก็กลายเป็นไคจูยักษ์ที่ตัวใหญ่อย่างกับก็อดซิลล่าซูเปอร์แมนค้ำยันขาของไคจูไว้ไม่ให้มันเหยียบเจ้าหมาน้อย เจ้าหมามึนตัวนี้มันเป็นหมาพันธุ์พิเศษหยุดเห่าไม่ได้ซูเปอร์แมนจึงเป่าลมใส่เจ้าหมาจนมันปลิวออกไป ก่อนที่ไคจูจะเหยียบซูเปอร์แมนจนแบนเป็นกล้วยปิ้งซูเปอร์แมนทะยานขึ้นฟ้าและเหวี่ยงหมัดเสยปลายคางไคจูจนเกือบล้มเจ้าไคจูคำราบลั่นมันพ่นไฟโจมตีกลับบ้างอย่างที่บอกครับนอกจากจะฉลาดและทรงพลังสุดๆแล้วซูเปอร์แมนยังมีจิตใจดีมากในขณะกำลังสู้ซูเปอร์แมนก็จะคอยช่วยเหลือคนด้วยแม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆอย่างกระรอกตัวนี้ซูเปอร์แมนก็ช่วยโดยในขณะกำลังต่อสู้ Justice Gang ก็โผล่มาแจมแก๊งนี้ประกอบไปด้วยกรีนแลนเทิร์น ฮอกเกิลและมิสเตอร์เทอริฟิกคือไอ้ Justice Gang เนี่ยมาช่วยสู้ก็คือมาช่วยสู้อย่างเดียวจริงๆครับประชาชนจะโดนเหยียบตายมันก็ไม่สนใจเลยสักนิดลำบากซูเปอร์แมนต้องคอยช่วยเหลือประชาชนที่จะโดนลูกหลงจากการต่อสู้โดยมิสเตอร์เทอริฟิกก็โยนระเบิดพลังทำลายล้างสูงเข้าไปในปากเจ้าไคจูและระเบิดมันจากภายในร่างจนมันตุยคาที่และนั่นก็ทำให้เจ้าไคจูสีมองเท่งไปเรียบร้อยแล้วโดยในขณะที่ซูเปอร์แมนต่อสู้กับไคจูนั้นอเล็กลูเทอร์ก็อาศัยโอกาสนี้พาลูกน้องบุกไปที่ยานของซูเปอร์แมนเพื่อค้นหาหลักฐานข้อมูลหรืออะไรก็ตามที่จะใส่ร้ายป้ายสีให้มนุษย์เกลียดชังซูเปอร์แมนได้และเขาก็ได้ไปเจอกับวิดีโอคลิปคำพูดสั่งเสียจากพ่อแม่ของซูเปอร์แมนเป็นพ่อแม่แท้ๆจากดาวคลิปโตเนียนมีวิดีโอส่วนที่เสียหายและดูไม่ได้ลูเทอร์จึงสั่งให้ลูกน้องกู้วิดีโอส่วนนั้นแล้วเขาก็พบกับหลักฐานที่จะทำให้มนุษย์ทั่วทั้งโลกเกลียดชังซูเปอร์แมนเข้าไส้วิดีโอส่วนที่ลูเทอร์กู้คืนมานั้นเป็นส่วนที่ซูเปอร์แมนเองก็ยังไม่เคยดูด้วยซ้ำครับมันเป็นคำพูดของพ่อแม่ซูเปอร์แมนที่บอกว่าให้ซูเปอร์แมนปกครองมนุษย์เยี่ยงทาสจงมีเมียให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้กำเนิดลูกหลานชาวคริปโตเนียนและยึดครองโลกวิดีโอส่วนนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในทุกสื่อทุกโซเชียลแถมลูเทอร์ยังมีกองทัพลิงเกลียนคีย์บอร์ดที่จะช่วยกันคอมเมนต์สร้างความเกลียดชังซูเปอร์แมนอีกด้วยนั่นจึงทำให้ประชาชนทั่วทั้งโลกเกลียดซูเปอร์แมนไปเลยล่ะครับหลังจากถูกลูเทอร์กล่าวหาซูเปอร์แมนยอมมอบตัวตามคำสั่งของรัฐเขายอมให้ลูเทอร์คุมขังใน Pocket Universe แต่ซูเปอร์แมนประมาทเกินไปเพราะลูเทอร์ได้จับเอเลี่ยนที่สามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองเป็นสสารอะไรก็ได้และบังคับให้เอเลี่ยนตัวนั้นเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแร่คริปโตไนท์แร่ที่เป็นพิษร้ายต่อร่างกายซูเปอร์แมนทำให้ซูเปอร์แมนอ่อนแอลงอย่างมากจนกลายเป็นมนุษย์ที่ไม่มีพลังอะไรทั้งนั้นทุกวันลูเทอร์จะจับคนบริสุทธิ์มาคนที่ซูเปอร์แมนเคยผูกพันเคยคุยด้วยเพื่อบังคับให้ซูเปอร์แมนยอมรับต่อสาธารณชนว่าเขามาที่โลกใบนี้เพื่อปกครองมนุษย์เยี่ยงทาสและถ้าซูเปอร์แมนไม่ยอมพูดลูเทอร์ก็จะฆ่าคนบริสุทธิ์เหล่านั้นโดยเอเลี่ยนที่เปลี่ยนตัวเองเป็นแร่คริปโตไนท์ ไม่อาจทนดูความชั่วช้าของลูเทอร์ได้อีกแล้ว เขาจึงตัดสินใจแปรพักตร์ไปอยู่ฝ่ายเดียวกับ Superman และช่วยกันแหกคุกหนีออกมาจาก Pocket Universe ทางด้านลูเทอร์ตลอดเวลาที่เขาทำเรื่องผิดกฎหมาย และใส่ร้าย Superman สารพัดลูเทอร์ไม่ทันสังเกตเลยว่าแฟนสาวของเขาที่ชอบถ่ายเซลฟี่ได้แอบถ่ายหลักฐานต่างๆไว้เพื่อมัดตัวลูเทอร์ แฟนสาวของลูเทอร์ส่งหลักฐานที่เธอถ่ายไปให้สำนักข่าว Daily Planet ด้วยเหตุนี้ลูอิสเลนและพรรคพวกจึงเปิดโปงหลักฐานนี้ต่อสาธารณะเพื่อเอาผิดอเล็กลูเทอร์ และทันทีที่ประชาชนเห็นว่าอเล็กลูเทอร์ทำผิดกฎหมายสารพัดและใส่ร้าย Superman อีกด้วย อเล็กลูเทอร์ก็โดนตราหน้าว่าเป็นคนชั่ว และโดนประกาศจับไปเป็นที่เรียบร้อย แผนการที่จะสร้างความเกลียดชังให้ Superman ล้มเหลวไม่เป็นท่า ลูเทอร์ไม่สามารถกำจัด Superman ได้ แถมเขายังถูกจับถูกดำเนินคดีในข้อหาผิดกฎหมายที่ยาวเป็นหางว่าว ถ้าไม่โดนประหารชีวิตก็คงไม่ได้ออกมาดูโลกภายนอกอีกแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าลูเทอร์ที่เป็นคนขี้อิจฉาเจ้าคิดเจ้าแค้นเมื่อต้องตกอยู่ในสภาพนี้ เขาคงเหมือนตกนรกทั้งเป็นแน่ๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็น Superman จะให้อภัยอเล็กลูเทอร์ไหม จะกำจัดเขาซะ หรือจะปล่อยให้เขารับโทษตามกฎหมาย คอมเมนต์มาบอกผมมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วครับ กับการสรุปในเรื่องของ Superman ปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย